สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้คุณยิ้มพาทานอาหารเย็นค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันค่ะ อันนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ น้ำพริกค่ะ น้ำพริกสะเดา ไม่ต้องสะเดาก็ได้ค่ะ ทานได้ทุกผักค่ะ ต้นหอมค่ะ สะเดาค่ะ มะเขือค่ะ ปลาส้มค่ะ ของโปรด ทำเองกินเองนี่ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ ทอดกรอบๆเหลืองๆ ตรงนี้เป็นส่วนท้องปลา ส่วนที่คุณยิ้มชอบมากที่สุดค่ะ ท้องปลาทุกชนิด รวมถึงพุงปลาด้วยค่ะ อันนี้ไข่เจียวใส่มะเขือเทศใส่ข้าวโพดใส่ต้นดอกหอมค่ะ ดอกหอมว่าแม่นต้นดอกหอม อันนี้หัวหอมค่ะ หอมแดง มะเขือเทศ เบิดแล้วแนวสิกิน ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หอมหอมหูผสมกับข้าวเหนียว กับข้าวหอมมะลิค่ะ แซ่บ มา ตกใจปะคะ เรียกกำลังใจค่ะ มีคุ้มสอบค่ะ มีเรื่องเล่าอยู่หรอมีเรื่องเล่าทุกมื้ออยู่กับเด็กน้อยนักเรียน เดี๋ยวคำแรกกันค่ะ อ๋อลืมไป นี่จ่อมกุ้งค่ะ เอาไปตุ๋นให้สุก ก็เลยเป็นเนื้อกุ้งทั้งหมดเลยค่ะ ของมากมาก ดองดอง นี่ค่ะ บ่มีข้าวเหนียวซื้อดอก กับบักเขือ อืม ย่านรุดแฮงตะหลุด หนังปลาก็มัก มักแต่แนวมันๆค่ะ อืม กินแล้วก็อ้วน กินไข่เบิ่งดู แซ่บ ปลาส้ม <coughs> ปลาส้ม เขือเทศค่ะ เขือเทศดิบแซ่บดีเวลาเอามาเป็นผักกินเป็นผัก บักเขือกินกับปลาจ่อม อันนี้กุ้งจ่อม ปลาส้มกรอบๆค่ะ หนังกับกรอบๆหนังหนัง สุดยอดเลยเลย สูตรปลาส้มนี่เฮ็ดมื้อนี้กินมื้ออื่น แซ่บแซ่บ อันตัวนี้ตอนนี้ส้มกำลังพอดี สองมื้อ สองมื้อ แต่มื้อเดียวก็สามารถกินได้แล้วค่ะ อืมแล้ว มีเรื่องสิเล่า วันนี้คุมสอบ คุณยิ้มกะนั่งคุมสอบอยู่ในห้องเนาะอยู่หน้าประตูนี่ประตู นี่ประตูนี่คุณยิ้มนั่งอยู่เนี่ย อ่ะเดี๋ยวออกไป ได้ยินเด็กน้อยเถียงกันบ่เด็กน้อยดอกเป็นคุณยายแล้วล่ะเถียงกันอายุสิบแปด สิบเจ็ดสิบแปดเนี่ย น้องพามาสอบ น้องพามาสอบ บัดนี้ มื้อนี้รับจ้างคุ้มสอบค่ะ บัดนี้ มันเถียงกัน ไม่เห็นมีครูสักคนเลย คนสอบของของทัดไป ไม่เห็นมีครูสักคนเลย แล้วจะสอบแล้วเขาจะสอบยังไง เขากลับบ้านเด้อมีคนสอบวนไปวนมาพูดแบบนี้แหละ แต่เมื่อเช้าเราเห็นครูคุมอยู่ สองท่าน เขาเดินวนไปวนมาไม่มีครูเขาสอบไง เขาอุตส่าห์มาทันเวลา เราได้ยินเราก็เลยรู้สึกว่าอยากช่วยเหลือ ว่าสอบวิชาอะไรถ้าวิชาเดียวกันเราก็จะให้เขาสอบของเราแล้วก็ไปส่ง ไปส่งข้อสอบให้ เป็นเด็กผู้ชาย วัยรุ่นเป๋อเป๋อไม่ใช่เป๋อเป๋อเซอร์เซอร์ ไหนเธอสอบห้องไหน เมื่อเช้าเขาก็คุมอยู่นะครูก็สอบอยู่ครูก็คุมสอบอยู่นะครับ เขาบอกว่านี่ไงชื่อผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยชื่อผมอะแล้วไม่มีครูมาคุมสอบแล้วผมจะสอบกับใครยังไง ลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวครูเช็คดีๆก่อน ปรากฏว่าไปดูที่หัวกระดาษ เวลาสอบ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ถึง สิบสองจุดสามศูนย์ ตอนนี้กี่โมงแล้วลูก บ่ายสองครับ แต่แลมแต่แลมแต่แลม <laughs> คือ มาสอบช้าไม่มีใครอยู่คุมแล้ว สอบถึงเที่ยงครึ่งก็มาบ่ายสอง <laughs> เมื่อเช้าก็สอบห้องเรา เขาก็มาสายเหมือนกัน ครูก็นั่งอดข้าวเที่ยงอยู่ แล้วก่อนออกจากห้องสอบ เราก็บอกว่าเธออย่าเข้าห้องสอบช้าเด้อเดี๋ยวคุณครูไม่ได้ทานอาหารกลางวัน ช้า ไม่ใช่โกรธเขาหรอก ก็ดูแบบน่ารักอ่ะ คือเขาไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเลยเวลา ในสิ่งที่แบบมาไม่เจอครูเลยอะไรเขาพูดเขาก็แบบว่าเป็นเด็กซื่อๆเนาะ เอ็นดูเขาไหม น่ารักน่ารักมากลูก ไม่เป็นพิษภัยกับใครอ่ะ เอาประจำเบิดย้ำใดเนี่ยกินดีแท้ มันแสบ บอกว่ามันประจำ กุ้งจ่อม ลืมกินไข่ ท้อง ท้องปลาส้ม ท้องอีหลีคักๆท้องขาวๆหรือท้องปลาสวาย กินให้เบิ่ง อืมอุ้ยมัน มันแตกปุๆเลย อืม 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 จางจาง จักเสี่ยวมือจักเสี่ยวช้อน ข้าวมันก็เหนียว ใช้ช้อนเมื่อต้องการ เหงือก เหงือก อืม เดี๋ยวเอาไว้เล่มต่อ อิ่มแล้วค่ะ มื้อนี้คุณยิ้มลาไปก่อน โชคดีมีความสุขกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ